สวัสดีค่ะ วันนี้มาดึกหน่อยนะคะ ดูคอมีสามชั้นแล้วนะคะ เพราะว่ากินนอนกินนอนอยู่บ้านตั้งแต่วันที่สิบห้ามีนา ตอนนี้ก็ปาไปวันที่ห้าที่หกเมษาแล้ว มันก็จะมีคางแบบนี้แหละค่ะ เออ จะมาเล่าให้ฟังว่าเราปวดไมเกรนเมื่อสองวันก่อน เราปวดกินยาพาราไปสองเม็ดก็ไม่หาย กินตอนหกโมง เอ้ยไม่ใช่เออ ตอนหกโมงแล้วก็นอน จะหลับแหลไม่หลับแหล ก็ไม่หลับ ทีนี้ก็เลย ตื่น หลับหลับตื่นตื่นก็เลยลองนวดข้างหูดู อันนี้คือเราไม่การันตีนะคะว่าจะหายทุกคน แต่เราทำแล้วเราดีขึ้นมาก เราไม่กินยาอีกเลย อืม เราลองกินยาพาราไปสองเม็ด มันไม่ดีขึ้น มันไม่มีอะไรดีขึ้นอ่ะ เราก็เลยลองจับหูนอนอยู่นั่นแหละค่ะ ไม่ได้ลุก ตีหนึ่งตีสองตีสามตีสี่นี่แหละ แล้วเราก็นอนจับหูเรา อันดับแรกเราก็จับไปอย่างเงี้ยค่ะ จับไปอย่างเงี้ย เนี่ย จับไปอย่างเงี้ย ดึงนวดเบาๆ เบาๆ เราทำประมาณสิบนาที เอ้ย สิบห้านาทีมั้ง หรือสิบนาทีก็ไม่แน่ใจนะ แต่เราหลับคาอย่างเงี้ย เนี่ย ตื่นมาปวดมือตรงนี้เลยอะ แต่ไม่ได้โอเวอร์นะคะ ถ้าใครปวดหัว ลองดูค่ะ มันไม่ มันไม่ถึงตายหรอกค่ะ ไม่ได้นวดแบบเอาเป็นเอาตายให้แรงอะค่ะ ถ้าเรารู้สึกว่าเราหนาว หรือว่าเย็น หรือว่า หัวเนี่ยมันจะตึงใช่ไหม เนี่ยเราปวดข้างนี้เราก็นวดข้างนี้แล้ว พอนวดข้างนี้ดีขึ้นเราก็มานวดข้างนี้ แต่เราก็มาจับข้างนี้ด้วย จับเปลี่ยนข้าง เพราะว่าถ้าปวดแขนเราก็เปลี่ยนมานวดข้างนี้ เนี่ย เส้นหู เอ่อ หูเรามันมีเส้นประสาทเยอะอะค่ะ เราลองทำดู เราอยากจะมาแชร์นะคะ ถ้าใครว่า ใครว่าปวดมานานน่ะ เราปวดตั้งแต่ปีสองพันสิบเอ็ดค่ะ เรามาอยู่ดูไบ เราปวดยัน ปีสองพันสิบหก อืม ปวดมาก เออ แล้วเราก็ไปทำงานโรงแรม แล้วก็ได้อบ เพราะว่าเราได้ขัดตัวให้ลูกค้าอยู่ในห้องอาบน้ำ เขาเรียกฮามัมอะค่ะ เจ็ดสิบห้านาที เราก็ดีขึ้น เพราะว่าเราได้ดีท็อกซ์ แต่ สำหรับคนที่ไม่ได้ดีท็อกซ์ เราไม่ก็ไม่ได้ดีท็อกซ์ตอนนี้ เพราะว่าเราไปอยู่ร้านไม่มีฮามัม เราก็เลย โอ้โห เรากลับมาปวดหัวใหม่อีกนะ อุ้ย เราทำบ่อยมาก เออ มันก็ดีขึ้นค่อยๆนวด แรงมันไม่ มันไม่ มันไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะ นวดแรง ต้องนวดเบาๆ นวดไม่ถึงกับเบามาก ก็ตามที่กำลังคุณจับไปแล้วรู้สึกมันร้อน มัน ผ่อนคลายเนี่ย เนี่ย ใบหูทั่ว ใบหูหลังหูลูดขึ้น โทรศัพท์ล้ม นะคะ มาฝากแค่นี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ Good night.